ก็อย่างที่บอกว่าที่นี่ถ้ามันเติมกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยเอาต้นนี้ตอนนั้นมาเนี่ย ก็บอกว่าตายแน่นอนใช่ไหม
ใช่ เพราะเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดเหลือไม่ถึง50แล้วอะ
<laughs> ก็ว่าตายแน่นอนถ้ายังใช้สูตรเดิม
เป็นกับตายนี่คือ80 80ต้องตาย
อันนี้มารอบนี้ใบอ่อนออกก็แสดงว่า โอ้มาทางเราแล้วไม่ได้ไปทางเขาแล้ว <laughs> ครับ โอ้ยของนานายังเหลือแค่ฝ่ามือเดียวหรอกเนาะ เขายังเอาคืนได้ แต่ต้องถามก่อนว่า เชื่อใจพอดอในหลวงไหมแค่นั้นแหละ ถ้าเชื่อก็ผมไม่ได้เป็นคนตั้งพอดอเนาะ <laughs> ในหลวงท่านเป็นคนตั้ง ท่านเป็นคนให้แนะนำเราใช้แต่ว่าเราทำยังไงมันจะใช้ถูกวิธีอย่างที่บอก ต้นเล็กๆที่บอกว่าเอาหญ้าออกกันนี้แล้วก็แตกแล้วตึ๊บตับตึ๊บตับแล้วตอนนี้พยายามถ้ามันไม่ขาดพอดอมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับเพราะว่าดินเรามันเป็นดินสำหรับที่จะปลูกพืชประเภทนี้อยู่แล้ว
ดีขึ้นเยอะไหม อ้าวดูได้เลยมัน
แบก100 ลูกใช่ไหมเนี่ย
เขาเรียกว่า เกือบดับแต่ก็กลับมาได้พูดคำนี้ได้ไหมล่ะ
เนี่ยต้นเนี่ยต้นนี้ที่ผมชี้ให้ดูตอนนั้นที่มันมา ผมบอกว่า
แตกใบอ่อนแล้ว
ต้นนี้
น่าจะมีทาง
ของนานัทเขาได้คืน เราแค่
ลูกไว้130 150ป่ะเนี่ย
การรอดพอมีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของนานัทหนักกว่านี้
หนักกว่านี้
หนักกว่านี้ แต่ปีนี้ของเขาดกกว่านี้อีกแปลว่าเขาทำมา3 ปีแล้วไง
เราต้องรอเวลาเนาะเพราะว่าจะปุ๊บปั๊บเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้หรอกครับจุลินทรีย์ก็คือจุลินทรีย์
ต้องใช้เวลาเนาะเรายังกินข้าวตั้งหลายปีกว่าจะโตเท่านี้
เห็นข้อเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่ เรื่องแมลงไม่ต้องไปซีเรียสกับมันหรอกฉีดแล้วนั่นฉีดแล้วนี่ไปนั่นก็ไปของมันเอง
อันนี้ความถี่อาจจะน้อยไปหน่อยครับเดี๋ยวอาจจะต้องปรับอีกทีครับอาจารย์ เราไปดูซากุระพอดีอาจารย์มามีซากุระให้ดูพอดีเลยนี่เหมือนจังหวะอันดีเลยครับผม
ฉีด คืออยากเล่นก็เล่นถ้าชอบ
ผมว่าผมน่าจะบรรลุแล้วล่ะ
บางที
ระดับหนึ่ง
มันกินแล้วมันเป็นหมัน แมลงที่มากินใบเนี่ยมันเป็นหมันนะเพราะว่าบิวเวอเรียเมทาเลเซียมมันทำให้เป็นหมันมันมีเชื้อที่ทำให้เป็นหมันไข่มันเนี่ยมันจี้ฝ่อ มันมาบ้างมันมีพวกนี้อยู่ พอมันมีอยู่ปุ๊บมันข้อดีของมันคือ เอาง่ายๆว่ามึงกินก็กินไปแต่ไข่มึงฝ่อมึงไข่ไว้ก็ไข่
ลดน้อยลงเรื่อยๆนะ
ก็ผมคิดว่า3 ปี 4 ปีมันก็น่าจะไปจากเราอะแต่แค่มาจากสวนอื่นสวนอื่นมันมามันก็ไม่อยากกินเพราะจุลินทรีย์กลุ่มนี้มันมีเพียงพอ พอมันมีเพียงพอแล้วใครก็จะไปอยากอยู่กับมันก็ตัวใครตัวมันเหรอเนาะ
อาจารย์ว่าระดับนี้ก็น่าจะเริ่มเข้าประกวดได้ระดับหนึ่งแล้วนะอาจารย์เนาะไม่ได้ขี้เหร่นะ
มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เหมือนตอนมาวันแรกอะ
ก็ผมก็ตอนแรกผมคิดไปเองหรือเปล่าเนาะ
ขี่รถเข้ามาก็ยังบอกว่า โอ้โห แป๊บเดียวมันหาย มันไปคนละเรื่องเลยนะนี่ บอก พอมองมาแต่ก่อนมันมีแต่เหลืองลงเหลืองลงเหลืองลง บางต้นก็ชี้กันบอกเนาะ ตายแน่นอนเนาะ แล้วก็ไม่ได้พูดเล่นเนาะ อยากทำแบบเก่าก็บอกคำเดียวว่าตายแน่นอน ถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ก็อาจารย์มาตั้งแต่ตอนที่ครั้งที่แล้วกับตอนนี้ ผมว่าก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วครับผม
เกินครึ่ง เกินครึ่ง เออ มันไปคนละตอนนั้นเลย <laughs> มันมองแล้วมันยังเหมือนทุเรียนหน่อยเว้ย
ตอนนั้นมันประมาณเหมือนทุเรศเลยใช่ไหมอาจารย์
มันมาตอนนั้นมันคือมัน
ก็เนี่ยให้ต้นไม้เป็นคนคำตอบดีกว่าครับ เพราะว่า
เจ้าของพูดแล้วพูดไม่มีรอยยิ้มอ่ะ
ก็ตอนนั้น
เอาจริงๆนะ พูดแบบคิดเครียด
มันไม่มีทางออกครับอาจารย์ ตอนนั้นมันเหมือนมืดครับ อยู่ในกะลาครอบอะไรประมาณนั้นเลยอาจารย์
บางทีมันไม่ใช่ บางทีมันไม่ได้หมดแรงหรอก เพียงแต่ว่าเราไม่มีคำถามคำตอบให้กัน
หมดแรงเนี่ยอาจารย์ เราโดนไปหลายอาจารย์
ไม่ใช่ เพราะว่าอะไรนะ ไหนจะค่าปุ๋ย ไหนจะค่าฝังเข็ม ไหนจะค่าสารพัดเนาะ เออ บัดนี้ อันไหนอัดเข้าไป มันก็ยังมันกุ๊กกุ๊กกักกัก
ประมาณเหมือนศัพท์วัยรุ่นแหละครับอาจารย์ เกือบดับแต่กลับมาได้ครับผม
เอาก็บอกน้องเนาะว่า อะไรนะ อาจารย์ไม่มีปุ๋ยนะ ไม่มียานะ มานี่ พา 15 พด มาอย่างเดียวนะ บอก ต้องพูดกันตรงนี้นะ
อาจารย์มาแนะนำให้ใช้ได้ถูกต้อง ถูกที่ถูกเวลา มันก็น่าจะ
ถูกที่ถูกวันถูกเวลา เอาแต่มันก็ไปคนละเรื่องจริงๆนะ คือใบมันเงา ใบมันเริ่มเงา มันเหมือนเรามีกระจกเนี่ย เห็นไหม มันเหมือนมีกระจกสะท้อนใส่ตาเราอะ เอาขี่รถมาเนี่ย มันจะเป็น คือของเขามันจะเป็นเฉาๆเนาะ
ครับ
เออ มันจะ
อาจารย์ก็ผ่านมาหลายสวนอาจารย์
ก็ผ่านมา ผมก็ ไอ้พอขี่เข้ามาปุ๊บเห็นพวกที่มันเฉาๆเมื่อก่อนเนี่ย ใบมันเริ่มเงาสะท้อน ปีหน้าเนี่ยผมว่ามันจะเป็นเหมือนของนานัทน่ะ ต้นไม่สวย
ครับ
ไม่ใช่นางงาม
ครับ
ของเราประกวดนางสาวไทยไม่ได้
แต่
บอกคำเดียว แต่ว่าของเราจะได้โครงสร้างแข็งแรง เป็นหุ่นอยู่กับเขาได้ แต่ไม่ได้รับรางวัล ไม่ได้รับรางวัลที่ 1 นะ ไม่สวมมงกุฎ
ขนาดนี้ผมก็ดีใจแล้วครับอาจารย์
<laughs> แต่ไปดูรากต้นนั้นดิ มันเด้งขึ้นมาเยอะไหม
ต้นไหนเอ่ย
รากที่มันแตก ที่ถาม
เดี๋ยวต้องไปดูครับผม ต้องช่วยกันดูนะครับ เพราะว่าผมก็อาจจะหลงๆนะครับ เพราะว่ามันดูผิดหูผิดตาไปแล้วครับ
งวดหน้านี่ได้เป็นคืบเลยนั่น ไอ้ความยาวของใบเนี่ย ตอนนั้นอาจารย์มาใบมันไม่ได้เป็นคืบอย่างนี้นะ
ครับ
มันจะเป็นสั้นเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ
สงสัยอาหารที่อาจารย์ให้โต๊ะจีนมามันคงอร่อยถูกปากของทุเรียนแล้วครับผม อันนี้ให้ทุเรียนตอบเองแล้วกันครับ เพราะผมดูจากลักษณะ
ได้คืบกว่า
ผมว่ามัน
คอยดูได้ คอยดูได้ปีหน้า
เห็นผลทันตาแล้วครับ
เดี๋ยว ผม เดี๋ยวยอดพวกนี้ออกมาเนี่ย ยอดพวกนี้ออกมาเนี่ย ผมรับประกันได้เกินคืบหมดทุกใบเนี่ย ยอดพวกนี้ออกมา คอยดูได้
ต้นไหนนะ ที่เราไปดู
อาจารย์บอกให้ช่วยกันหาต้นที่ว่า
รากแตก
รากมันแตกๆอะครับ
เห็นไหม ใบเก่ากับใบใหม่ก็จะเรื่องเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูใบ
ผมก็กำลังก็มีทิศทางที่ดีขึ้นเลยครับผม
ค่อยๆขยับกันแล้ว
ครับ
คือเราใช้เราสบายใจ
ครับ ปลอดภัย
ไม่ใช่ อย่างน้อยๆเราก็ยาเราหายไปเยอะ
ผมก็ทำแบบสบายใจไม่ปวดหัวแล้วครับอาจารย์
ใช่ไหม มีไหมต้นไหนที่ว่า
น่าจะอยู่แถวแถวปลาย
ไป
ใกล้ใกล้ๆปลายนี่แหละครับ
ถามอาจารย์ว่าอาจารย์แล้วรากมันแตกขึ้นมาอย่างนี้เป็นยังไง มันไปคนละเรื่องจริงนะนี่
ผมก็ตอนแรกผมก็คิดไปเองหรือเปล่าจนมีคนมาบอกครับว่าสวนผมมันเขียวขึ้นสมบูรณ์ขึ้นครับผม แล้วก็บ่าวยุทธมาดูก็เป็นจริงอย่างที่ผมคิดครับ ก็ไม่ได้ผมไม่ได้คิดไปเอง อันนี้ก็ประวัติก็เคยช้ำก็คือมีปัญหาเหมือนกันครับผม
เรายึดมาดูนี่
มันเริ่มแตก
เนี่ยผนังเซลล์พวกนี้มันจะดัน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 
นี่ใช่ไหมครับ
ที่วันนั้นเราบอกว่า ไอ้ตัวนี้มันเล็กๆใช่ไหมวันนั้นที่อาจารย์ชี้ว่ามันแปรแปรติดกับผนัง มันแปรแปรติดกับไอ้กระดูกใช่ไหมเห็นไหมตอนนี้มันดันขึ้นมา เริ่มดันละเริ่มดันละเห็นไหมแตก
ก็ต้องรอเวลาเดี๋ยวเขาจะสมานของเขาเองใช่ไหมอาจารย์
ใช่แต่ก็อย่าลืมเด้อไอ้พยายามมาไล่พวกนี้เนี่ยพวกตะขาบตะขาบพวกนี้มันออกให้เรื่อยๆเนี่ยนี่ไล่ขาบไล่อะไรพวกนี้มัน
เขาเรียกว่า
ทำความสะอาดอ่ะ
คล้ายๆเป็นผนังเซลล์ที่เสียใช่ไหมอาจารย์
คือเนี่ยถ้าเราดันออกได้เร็วปุ๊บพวกนี้มันก็จะดันได้ดีขึ้น
อ๋อช่วยเขานิดนึงใช่ไหมครับ
ช่วย คือเหมือนไอ้อะไรนะกาบงัวกาบควายน่ะเราต้องช่วยเขานิดนึง
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งพอเราช่วยปุ๊บก็อย่าลืมเอาน้ำหมักทั้งสามสูตรมาไล่พ่น
ครับผม
เพราะว่าเราเปิดอะไรออกมาปุ๊บเราก็ดันออกเราก็ฉีดไล่เพราะว่ามันบางทีเชื้อมันตกค้าง
โอเคก็เดี๋ยวไปดูต้นอื่นก่อนครับอาจารย์เดี๋ยว
ตอนที่เรามาวันนั้นมันแบนๆแต่เหมือนจะกินไล่ไปเลยไงมันนูนขึ้นมาผีทางนี้ก็ไล่มาแล้วนี่เห็นไหม
เขาเรียกว่าตอบสนองกับ
เดี๋ยวไปดูตัวที่เป็นรากอะรากที่มันแตกจากรากต้นไหน
น่าจะอยู่แถวแถว
ทางไหนทางไหนต้นไหน
โซนนี้แหละครับผม
ต้นโซนนี้แหละต้นนี้เห็นแล้ว อีกต้นที่เห็นรากอะที่ว่ารากมันแตกมันเป็นอะไรไหมอาจารย์อะ
มันระเบิด
มันระเบิด
ไม่มีน้ำไม่มีปัญหาอาจารย์มาจะจำได้นะ
ไม่ ผมมาครั้งเดียวแต่ว่า
ครั้งที่สองครั้งแรกมาก็ประมาณนี้นะ
มาก็มาหดเหี่ยวด้วยกันนี่แหละ
ก็ผมก็
ไปคือเจ้าของสวนก็หมดแรง
ไม่ใช่เนาะไม่ใช่
ไม่ใช่มัน
แต่ก็
ทางนู้นแหละทางนู้น
ดีขึ้น
ทุเรียนถ้ารากมันดันขึ้นมาอย่างนี้ได้เนี่ยเจ้าของสวนพยายามดีใจนะให้ดีใจรัดเลย ถ้ารากมันดันขึ้นมาอย่างนี้ได้ ยิ่งมันลาดไปอย่างนี้ขึ้นมาให้หมดน่ะโอ้โหเจ้าของสวนดีใจเลย โรคไม่พร่ำพราย
มีดอกนี้ด้วย
ฮะ
ผมบอกไว้ให้เลย ไม่มีต้นเรียนตัวไหนอ่ะครับ
ครับ
ไม่จำเป็นครับ จุลินทรีย์มันจะช่วยดันขึ้นมา จุลินทรีย์ถ้าเราใส่เพียงพออะไรเพียงพอเนี่ยมันจะค่อยๆดันขึ้นหน้าที่ของมันคือบ้านมันคือรากพืชไง เอาใจเย็นๆ
แต่ไม่รอบโคนแล้วนะ
เดี๋ยวมันก็ได้ เดี๋ยวมันก็ดัน อย่าลืมน้ำเกลือ มารอบต่อไปเอาน้ำเกลือมา น้ำเกลือช่วยอีก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ครับ น้ำเกลือล้าง เดี๋ยวพอตรงนั้นมันจะไล่ผนังเซลล์ของมันเองหรอก 3 ลิตรเกลือครึ่ง
จดไว้ จดไว้
เดี๋ยวก็เขาโทรเขาคุย นี่ต้นไหน ต้นทางนู้นนะ ผมจำได้ว่าริมๆ นี่แหละ ใช่ไหม ไม่น่าถึงนู่นนะ อยู่แถวๆ นี่แหละ หรือว่ามันดันเต็มแล้ว เนี่ย เจ้าต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้
อาจารย์บอกต้นนู้น โอ้ อาจารย์เจอก่อนเจ้าของอีกอะ
ผมตาหาเรื่องนะ <laughs> หาเรื่องดีไม่ใช่หาเรื่องร้าย เห็นไหม เมื่อก่อนที่เห็นตามันฝังลงไป มันแตกลึกใช่ไหม
ครับ
ที่บอกว่าอาจารย์มันจะเป็นโรคไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
นะ พอเรากลับมารอบนี้
ผมก็ยังสงสัยอยู่ครับ
เห็นไหม อันนี้คือเขาดันผนังเซลล์ เพราะจุลินทรีย์เราใส่ไปปุ๊บ มัน ถ้าเนี่ย ทุเรียนมันออกรากไปอย่างนี้ได้เนี่ย แล้วต้นนั้นมันจะมีโรคแทบจะไม่มีอะ
อย่างนี้คือดี
ดี ถ้าได้อย่างนี้ย
ไม่มีน้ำเยิ้ม โอเค
ก็ผมบอกเลยว่าถ้ารากมันดันขึ้นมาปุ๊บเชื้อโรคมันไม่ค่อยชอบ เพราะเชื้อโรคมันก็ต้องการรากพืชอาศัยอยู่เหมือนกับตัวดี แล้วเชื้อโรคเนี่ยมันไม่ค่อยชอบแดด มันต้องมุดบุกไป แต่พวกจุลินทรีย์ของเรามันยังมีโอกาสชอบแดดบ้าง มันก็เลยได้อานิสงส์
ครับ
เนี่ย ผม ถ้ามันดันปุ๊บตอนนี้ปีหน้าเนี่ยตัวนี้มันก็จะดันใหญ่ขึ้นมาอีก ตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะเริ่มอันนี้ไป ที่แบบตอนก่อนมันเป็นมันลึกๆเนาะ เหมือนร่องลึกๆอะ
ครับ ยังสงสัยอยู่ครับว่า
มันคืออะไร
มันจะป่วยไหม
มันจะป่วยไหม
ครับผม
เห็นไหม พอมันดันขึ้นมาเนี่ยเราเห็นภาพ
มีก้นเริ่มแตก ก้นนุ่ม เพิ่งแตก แตกเป็นร่องเลย
เออ นั่นแหละ ถ้ามันได้อย่างนี้ ถ้ามันได้อย่างนี้ดีทั้งนั้นแหละครับ
ก็สบายใจได้แล้วครับผม
สบายใจได้ เออ
ต้นริม ต้นนั้นก็จะเอาออกเนี่ย ต้นริม มันมีใบเลย มันเน่า แล้วก็เอาน้ำ
นี่มี
ไล่ ไล่ฉีด
ออกเลยน่ะเหลือง
มีนั่นน่ะ
ต้น
ตามมาด้วย
ก่อนนั้นเนี่ยกูเนี่ยเหลืองเป็น
ครับ
10 ต้นเลยนะ
ก่อนแล้วล่ะ
ตอนที่จะออกพรรษา
ก็ลอง อ่ะ ก็มันไปคนละเรื่องเนาะ
มันเริ่มดีขึ้น
นี่อาจารย์ต้นนี้แหละครับ ที่เห็นดอกซากุระสวยงาม อาจารย์มีจังหวะอันดี โอ้ผมก็ว่าแสดงว่าเบิกบานแล้วครับอาจารย์
เขาเรียกต้นไหน พญาเสือโคร่ง
ท่านพญาเสือโคร่งครับผม
เออ มาแค่นี้
ไปเขางงอ่ะ ดูของ
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วล่ะ
ใช่ครับ อาจารย์มาเป็นขวัญกำลังใจ ผมก็ปลื้มใจแล้วครับอาจารย์
ชื่นใจ ชื่นใจนะ เดี๋ยวได้เข้ามาเรื่อยๆ อุตส่าห์ว่าจะเข้ามาตั้งแต่วันๆ มันยิงยาวโพด
โอ้ อาจารย์มาแค่นี้ผมก็ปลื้มนะครับอาจารย์
มันได้อย่างนี้รากทุเรียนเลยนะ
ครับผม แผ่ออกมาเลยนะครับ
พอมันได้อานิสงส์แล้วมันจะเริ่มออก เริ่มออกมาเรื่อยๆ อัดฟอสโฟเข้าไป
โอเค
ปล่อยไว้ เห็นไหม อันนี้พวกรากฝอยเห็นไหม รากหากินมันจะแตกตามตัวมันมา
รากฝอยนะครับอาจารย์
เนี่ย รากหากินมันเห็นไหมเนี่ย
รากตะกะ
รากนี่แหละ มันจะช่วย รากพวกนี้มันดันปุ๊บ พวกรากฝอยมันจะแตกข้างล่างออกมา นี่แหละอานิสงส์ของมัน
ครับ
มีอะไรให้กินไหมมัน เพียงพอไหม ถามแค่นั้นแหละ
เขาหิวอะไรผมก็อยากหาให้เขากินอยู่ครับ แต่เขาไม่บอกผมสิครับอาจารย์ งั้นผมต้องตัดโปรตีนให้เขาแล้วแหละ
ระเบิดยาวเลยใช่ไหม
ระเบิดกลางต้นนะ ไม่ระเบิดรากนะ กลางต้นเลยเนี่ย
ชัดเจน โอ้ย ชัดเจนเลยใช่ไหม
ตอนแรกเกือบจะดับแล้วครับ มันก็ เนี่ยครับ เห็นเลยว่ามันมีความโทรมอยู่ แต่ก็อย่างนี้ก็ถือว่าฟื้นแล้วครับผม
กำลังระเบิด
โอ้โห ลั่นยาวเลย แต่ไม่มีน้ำเยิ้มก็ถือว่าสมบูรณ์นี่ครับ ต้นเขาขยาย
เอาง่ายๆ ว่าคือความสมบูรณ์ของเขาเนาะ จุลินทรีย์เขาทำให้ต้นมันใหญ่ขึ้น เพราะถ้ามันจะใหญ่ขึ้นมันต้องผนังเซลล์มันก็ต้องดันออก แล้วพอเรามีฟอสโฟยิปไลท์อย่างที่บอกว่าตัวแคลเซียมแมกนีเซียมมันมีความสมบูรณ์ พอสมบูรณ์ปุ๊บมันก็ทำให้ผนังเซลล์ตัวเก่าที่อยู่ภายนอกเนี่ยดันทิ้งไป ก็เหมือนว่าเราตัดเล็บทิ้ง เราขัดขี้ไคลทิ้งอะ
คล้ายๆ แบบกุ้งหรือปูที่เขาเปลี่ยนกระดอง อะไรประมาณอย่างนี้ครับอาจารย์
พอเขาเปลี่ยนรอบนี้ปุ๊บเดี๋ยวคอยดูแล้วต้นเขาจะใหญ่ขึ้นแบบอวบเลยตัวนี้
ทวีคูณเลยนะครับ
เพราะว่าจุลินทรีย์มันก็มันถ้าเราใส่แล้วเขาตอบสนองอ่ะ มันก็ช่วยอัดเข้าไปตามต้นตามอะไรของเขา หน้าที่ของเขาเป็นหน้าที่หลักอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้
กระป๋องนึง 5 โล
อะไรนะ
เนี่ยใส่ 5 โล
ก็นั่นแหละ เอาประมาณนั้นแหละครับ
อาจารย์เขาแนะนำแล้วเราก็ปรับใช้ดูครับ
ตอนนี้เราก็ปรับใช้ ตอนนี้ถ้าเราบอกว่ายังมีปุ๋ยเคมีอยู่น่ะ เพราะว่าปุ๋ยเคมี ไอ้ที่เราให้ใส่เนี่ยมันแค่ ถ้าผมพูดก็พูดยาดองเนาะ เราก็ต้องกินข้าวเหมือนเดิม ปุ๋ยเคมีเราห้ามขาดนะ ขาดไม่ได้นะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้เรากินยาดองจนเมาลืมกินข้าวเลยน็อกเลย <laughs> ประมาณนั้นเลยครับ เห็นภาพเลยครับอาจารย์
เวลาเราจะใส่เคมี ตอนนี้ผมบอกว่า
กินจนเมา
มีเงินหลายปานใด ให้เอาไปหมัก ถึงบอกว่าหมักทิ้งไว้ตัวนี้ ถ้าเราเอาปุ๋ยมาตันหนึ่ง เราก็ใส่ปุ๋ย สมมติว่าอาจารย์ปกติผมใส่ปุ๋ยนี่ เที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งต่อไร่เนี่ยประมาณ 3-4 ลูก เราก็คิดว่ามีปุ๋ยตันหนึ่งเนี่ยเราจะใส่เท่านั้น เราจะใส่ปุ๋ยเท่านั้น เราก็หมัก แต่ตัวนี้เวลาใส่ต้องใส่ลดลงนะ เพราะว่าค่าปุ๋ยมันเพิ่มทวีคูณ ปุ๋ยมันเท่าเก่านั่นแหละครับ สมมติปุ๋ย 50 โลมันก็เท่าเก่าแล้วน้ำหนักมัน แต่อย่าลืมว่าแต่ละเม็ดไม่ระเหยไปในอากาศ
เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะอาจารย์ครับ
มันได้เกินสองถึง จุลินทรีย์มันกิน มันไม่ได้กินตัวเดียว มันกินแล้วมันแตกตัว เอาง่ายๆว่ามันออกลูกออกเต้า มันแตกตัวจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็น 16 เป็น 50 กว่า เป็น 200 กว่า เป็น 50,000 กว่า เป็น 2 ล้านกว่า แต่ละตัวมันก็มีปุ๋ยบัดนี้ มีปุ๋ยอยู่ในท้องมัน มันขี้ มันเยี่ยว มันตด ถ้าสมมุติว่าใส่ไปรอบนี้มันมีประมาณสัก 10 ล้าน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 ตัว มันภาษาเขาก็เรียกว่ามันค่อยๆ ปลดปล่อยเนาะ แต่เราถ้าบอกว่าปลดปล่อย จักมันปลดปล่อยแบบไหนล่ะ <laughs> ก็บอกว่ามึงต้องกิน มึงกินไปแล้วมึงต้องขี้ ต้องเยี่ยว ต้องตดอ่ะ เอาง่ายๆ มึงขี้ตอนไหน เพราะล่ะ มันไม่ได้ไปอยู่ในดินมุดๆ มันมุดลงไปในดินก็จริง แต่มันไปอยู่ในรากพืช ถ้ามันอยู่ตามผนังเซลล์มันก็อยู่ แต่บังเอิญว่าปุ๋ยที่เขากินน่ะ มันขี้ มันเยี่ยว มันอะไรปุ๊บ พืชมันดูดได้เลย มันดูดไปใช้งานได้เลยนะ มันไม่เหมือนเรามาวางอย่างนี้นะ เนี่ย นี่ข้อดีของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์คือบ้านอื่นเขาอาจจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษเนาะ สเตปโตคอคคัส ไมโครคอรัส เขาอาจจะเรียกชื่อยาวๆ คนไทยเขาก็เลยแบบกระทรวงเกษตรของเราเนี่ย กรมพัฒนาที่ดินของเราเนี่ย เขาก็เลยตั้งชื่อให้มันง่ายๆ ตัวที่ 1 เขาก็เลยว่า พด พด 1 มันจะชื่ออะไรก็ช่างหัวมัน พด 2 มันจะชื่ออะไรก็ช่างหัวมัน พด 3 ชื่ออะไรก็ช่าง ให้พวกเราเข้าใจง่ายๆ คนไทยก็ไม่อยากได้ชื่อยาวด้วยแล้ว
ครับผม
เว้นแต่ว่าพวกลูกฝรั่งเท่านั้นแหละ เห็นไหม สมัยก่อนพ่อ สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าเนาะ นายดีนายบุญ
สมชาย
นาย เขาก็เลยตั้งชื่อให้มันง่ายๆ เพื่อให้เราเข้าใจง่าย บัดเอิญว่า พด ของเราเนี่ย มันมี 15 พด มันทำงานคนละหน้าที่เลย เห็นไหม เนี่ย สมมุติว่าอยู่ครอบครัวเดียวกันเนาะ ถ้าไปดำนาพร้อมกันน่ะมันได้
อาจารย์ไม่สมมุติหรอกครับเนี่ย ครอบครัวเดียวกันหมดเลยครับ
ไม่ใช่ พูดถึงนะ
<laughs>
ถ้าสมมติว่าอยู่ในบ้านเดียวกันน่ะ ถ้าไปดำนาพร้อมกันน่ะได้แต่ตอนไปหาอาหาร
ครับผม
คนนี้ไปหาปลาทะเล คนนี้ก็ต้องไปหา
คนละหน้าที่นะครับ
คนนี้ไปเอาข้าวไปหุง คนนี้ก็ต้องไปดูนั่นดูนี่ มันจะแยกกันไปนั่นนี่ แต่ทุกคนนี่อยู่ในครัวเดียวกัน ก็เหมือน พด มันเป็นครัวเดียวกัน มันเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่เวลาทำงานเขาจะจัดให้ไปอยู่คนละหน้าที่ พอมันอยู่คนละหน้าที่ ไอ้ที่หาอาหาร มันก็ไปหาอาหาร ไอ้ที่ไปพาไปสังเคราะห์แสง มันก็พาไปสังเคราะห์แสง ไอ้ที่มันมาอยู่ป้องกันเชื้อโรค มันก็อยู่ป้องกันเชื้อโรค เห็นไหม พด 3 พด 7 พด 14 ไอ้พวกนี้มันช่วยยับยั้งเชื้อโรคอะไรต่างๆ มากมายก่ายกอง ปุ๋ยเคมีเนี่ย มันดีทุกตัว ผมพูดกันเลยนะ ดีไม่ดีธรรมดา ดีเป็นพันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะต้องถูกย่อยสลายด้วย พด เอาถ่ายอยู่ พด อยู่ที่ไหนเนี่ย บอกดิ
พด อยู่ที่กรมพัฒนาที่ดิน
แหม แจ๋วเลยนี่ เราไม่ต้องหาไกลแล้ว เราไปบอกอาจารย์ทำจ๊อบจีน เราก็เอามาใช้เลย เดี๋ยวต้นทุเรียนเขาคงคิดเองแหละ
อันนั้นก็ใช้ พด พ่นไป
ใช่
นั่นแหละ คือกรมพัฒนาที่ดินเขาทำมาให้เรา
อาจารย์ก็สรรหามาให้เราแล้ว
เราต้องเอามาหมัก มาทำตามขั้นตอนเขาพูดนั่นแหละ แต่เวลาเราจะใช้งานเนี่ย อย่าลืมว่าเวลาจะใช้งาน เห็นไหม พากันหมักของแล้วเอาไปฉีด อาจารย์บอกว่าอย่าเอาไปฉีด ไปฉีดแล้วปฏิกิริยาในการตอบสนองพืชมันน้อย เพราะมันมีฤทธิ์เป็นกรด เห็นไหม
หมักแล้วเป็นกรดจริง
เอ้า ก็ไม่รู้อ่ะ กินเข้าไปเป๊กเดียว สมมติว่าเราทำสะอาดสะอาดเนี่ย กินเข้าไปเป๊กเดียวเมาเหมือนกันเลยนะ
ก็อาจารย์
เพราะมันมียีสต์
ทำมาสมบูรณ์แล้ว ผมก็มาใช้
เราต้องมาปรับให้มันเป็นกลาง เห็นไหม อาจารย์ก็ปรับให้เป็นกลางได้แล้ว เห็นไหม ฉะนั้นเวลาปรับเป็นกลางเนี่ย กระบวนการปรับเป็นกลางนี่แหละ จากกรด และบางตัวมันหมักแล้วมันเป็นด่าง กรด 2% ด่าง 13 เปอร์เซ็นต์ กรดเนี่ยมันฉีดยาฆ่าหญ้าตาย มันฉีดยาแทนใส่หญ้า หญ้าตายเลยนะ ไม่เชื่อก็ลองเอามาดูว่าน้ำหมักสดๆเราเนี่ย หมักไว้สัก 2 ปี
มา mix กันให้มันเป็นค่ากลางซะ
เอาน้ำหมักมาใส่ถังมาฉีดยาหญ้า ฉีดขนาดนี้หญ้าเหี่ยวทันทีอะ แดดๆสักหน่อยเนี่ยฉีดเลยถ้าไม่เชื่อผม พด.5 เนี่ยเขาถึงให้ทำเป็นยาฆ่าหญ้า เอาจริงๆ พด.5 หน้าที่หลักคือเขาทำไว้ให้เป็นยาฆ่าหญ้าพวกป่าพริกป่ามะเขือ เพราะพริกมะเขือมันอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันไปได้หญ้าไม่ได้ เห็นไหม เขาก็ให้ทำ แต่เวลาทำมันทำหลายขั้นตอน หนึ่ง มันต้องมีโปรตีน มันต้องหาพวกหอยพวกปลามา อันที่สอง มันต้องมีพวกอะไรที่มันเปรี้ยวๆ ไม่ว่าจะเป็นมะนาว ไม่ว่าอะไรตระกูลเปรี้ยวอะ หมักรวมกัน
มะปริง ตะลิงปิง อะไรประมาณนั้น
หมักรวมกัน
มะนงมะนาว
พอหมักรวมกันได้ แล้วก็เอาหินใส่ไปข้างล่าง แล้วก็ทำเหมือนทุกขั้นตอน หนักหน่อยคือหนักเกลือ เวลาจะมาใช้งานเติมยูเรียเข้าไปสักหน่อย ฉีดตายเกลี้ยงอะ
แล้วมันตกค้างในดินไหมอาจารย์
เป็นจุลินทรีย์ หนักกว่าเก่าอีกตัวนี้
อาจารย์มีจำหน่ายหรือยังครับอาจารย์อันนี้
ตอนนี้
<laughs> ผมไม่คิดจะทำเองเลย
เวลาจะใช้งาน ไม่ใช่ เวลาเราจะใช้งานเราต้องหมักเทามาด้วย เพราะว่าเทามันเป็นพืชแกมเดียวดิ พอหมักถังนี้ได้แล้วปุ๊บ เราต้องหมักถังที่เป็นสาหร่ายสีเขียวไว้อีกคนละถัง เพราะพวกนี้มันจะไปตัดให้ เพราะว่าพืชเนี่ยมันมีสองเซลล์
เราก็
แต่ตรงนั้นมีเซลล์เดียว
เนาะ
เอาพวกนี้ก่อน ใจเย็น
ๆ อาจารย์จะออกมา
ผมทำให้หมดทุกตัวไม่ต้องกลัว
ยาฆ่าหญ้ากว่าจะออกมาก็หญ้าท่วมแล้ว
มัน
เราก็ช่วยเหลือตัวเองบ้างสิ
เอาเป็นปุ๋ย ดีที่สุด ตัดแล้วก็คลุมต้นไว้เนี่ย เวลาถ้ามุมหญ้ามันเยอะเราตัดเราคลุมต้นไว้ ถ้าสมมติว่าเราใส่ปุ๋ยสนามคลุมต้นไว้
เขาโทษว่าเอารถเข้ามาเหยียบ
ก็ลองดู ทดลองดูครับ ก็นี่ก็ปุ๋ยขนาดนี้ก็
รถไปเหยียบแล้วทรุด
เราดูเองเนาะ ต้นไม้บอกเนาะ
พด.เนี่ย ปกติเวลาดินมันแน่นเขาให้ไปเอาริปเปอร์มาลากใช่ไหม
โอ้ ลากได้เหรอ
ไม่ใช่ ถ้าสมมติว่าเราทำไร่ทำสวน
ทำไร่อะ ใช่ ก็ทำได้
เขาให้ลงริปเปอร์ใช่ไหมให้ดินมันลึก
ครับ
พด.เนี่ย มันย่อยสลายหิน
ยิ่งกว่าริปเปอร์อีก
แล้วตกลงใครเก่งกว่ากัน
อาจารย์บอกว่ามีริปเปอร์เป็นล้านๆคันเนาะอยู่ในรถ
ก็ลองใส่เข้าไปดิ ใส่ทุกปีทุกปีเนี่ยมันจะกี่พันกี่ล้านตัวแบบนี้
กี่ล้านคันนะ
แล้วถามว่าเอาริปเปอร์มาลากกับให้ พด. เป็นตัวจัดการให้ อันไหนมันจะดีกว่ากัน อันนั้นซื้อรถไถ 95 แรงหรือ 100 แรง เท่าไหร่ 3 ล้าน ริปเปอร์อีกประมาณ 300,000
แล้วเหนื่อยต้องขับอีก
พด.
ต้องเติมน้ำมันอีก
กรมพัฒนาที่ดินแจกฟรี
เนี่ยเขาบอก
เห็นไหม
มันหนักว่ะ
เห็นไหม ผมบอกว่า เอาแค่ปีหน้าเนี่ย ไอ้ที่เราโรยๆรอบๆเนี่ย ลองเดินย่ำๆเหมือนนัดๆอ่ะ นัดๆ ใกล้ๆขึ้นก็เดี๋ยว
เดี๋ยวลากทุเรียนผมเสียนะ
จะบอกว่าขย่มให้มันหนักๆ เพราะอะไร จุลินทรีย์มันจะได้แตกตัวขึ้นมา เออ
เดี๋ยวผมจะเอารถตัดหญ้าลุย